วันนี้เราจะแนะนำไซรัปตัวใหม่ กุหลาบยูสุแล้วก็อัญชัน ลองมาทำเป็นเรนโบว์โซดานะคะ อันดับแรกเลย เราเอากุหลาบหอมๆนะคะ ปริมาณเท่าไหร่คะ
1 ออนค่ะ
1 ออน โอเค
ชั้นกลางใช้น้ำส้ม ยูสุ 10 ml ค่ะ กับน้ำโซดา 60
เราจะทำ น้ำผลไม้เป็น 3 ชั้นนะคะ ทั้ง 3 ชั้นนี้จะต้องมีความเข้มข้นที่ไม่เท่ากัน ดังนั้นเราก็จะ ใช้แต่ละตัวมา ทำให้มีความเข้มข้นที่ไม่เท่ากัน ตัวนี้อัญชันเราใช้
5 ml ค่ะ กับน้ำโซดา 90
ดังนั้นตัวอัญชันตอนนี้คือจะเป็นตัวที่เบาที่สุดนะคะ เนื่องจาก มีปริมาณน้ำที่เยอะกว่า ตอนนี้เราเตรียมน้ำทั้ง 3 ชั้นได้แล้ว ชั้นแรก เราจะใช้ตัวกุหลาบ 100% ไม่ได้ผสมโซดานะคะ ลงไป ใส่น้ำแข็งแล้วก็ตอนนี้เราก็เตรียมที่จะเทชั้นที่ 2 ค่อยๆเทเบาๆนะคะ เพราะว่า ตรงเนี้ย เราก็จะทำให้น้ำมันแยกชั้น ออกจากกัน ดังนั้น ชั้นกลางก็จะเป็นสี ส้มอ่อนๆนะคะ ตัวนี้เป็นส้มยูสุ แล้วก็ออกสีพาสเทลน่ารักน่ารัก ด้านบนนะคะก็จะเป็น สีของอัญชันนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้เรนโบว์โซดา 3 สีที่มี สีของกุหลาบ สีชมพู สีส้ม แล้วก็สีม่วงของตัว อัญชันนะคะ 3 ชั้นแบบนี้เลย สวยงามน่ากินนะคะ